กล้วยสุกคาเครือค่ะพี่น้อง <laughs> กล้วยสุกค่ะพี่น้อง กล้วยสุก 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 นี่ อึบ นี่ ป้าม <laughs> โอ้ย
นี่กล้วยสุกพี่น้อง กล้วยสุก กล้วยส้ม
กล้วยส้ม กล้วยส้ม หวานๆ เลยเด้อค่ะ
ไทยนี่เขาเอิ้นกล้วยอิหยังดอก
<laughs> บ่ฮู้คือกันแหละ กล้วยค่ะพี่น้อง กล้วย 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 ชีวิตจะได้กล้วยๆ นะคะ นี่ นี่ กล้วยสุกคาเครือนี่แซ่บขนาดแล้วพี่น้อง นี่ กล้วยค่ะพี่น้อง กล้วย นี่ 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 กล้วยสุกคาเครือหวานขนาดเด้อค่ะนี่ กินกล้วยกันดีกว่าเนาะ ปั๊บ นี่ นี่พี่น้อง กล้วยค่ะ กล้วย หวานมากค่ะพี่น้อง หวานแบบธรรมชาติแฮงค่ะนี่ แซ่บๆ เลยค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มา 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 มา